สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิปทั่วๆไปนะคะ ในหัวข้ออ่าวิธีการรีเซ็ตระบบส่งผลต่อทุกคนอย่างไรนะคะ วิธีการรีเซ็ตระบบ ส่งผลต่อผู้คนอย่างไรคำว่ารีเซ็ตระบบเนี่ย คือการรีเซ็ตที่มันจะเปลี่ยนสุดขั้วแล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนในรูปแบบใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาเขามีการรีเซ็ตกันยังไงเนาะผ่านทางหน้าไพ่นะ แล้วก็ จะส่งผลต่อผู้คนอย่างไร ผู้คนจะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตอย่างไร เพื่อให้อยู่ได้กับการรีเซ็ต ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันเนี้ยในอนาคตอันใกล้เนี้ยจริงๆตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มจะรีเซ็ตแล้วแหละค่ะ เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืน ตาทิพย์แม่หมอก็เปิดเนาะก็ ให้เห็นว่า ประชาชนเนี่ยควรที่จะถ้ามีงบประมาณนะควรที่จะสร้างบ้านที่ชั้นใต้ดินเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับ รอดปลอดภัยจาก สารกัมมันตรังสีนิวเคลียร์มันไม่มาถึงบ้านเราหรอกแต่สารกัมมันตรังสีมันถึงอยู่แล้วสองก็คือจากภาวะซอมบี้นะคะ ถ้าใครที่สามารถสร้างบ้านใต้ดินได้สร้างไว้เลยนะคะเก็บเงินสร้างไว้ เร็ววันนี้ค่ะเดี๋ยวมันก็มีมา ถ้าใครที่สร้างไม่ได้ก็มาอยู่ตาม เชิงเขานะคะก็จะปลอดภัยแล้วก็นิมิตว่าให้ผู้คนเนี่ยเก็บน้ำผึ้ง ซื้อน้ำผึ้งเก็บเอาไว้นะคะน้ำผึ้ง จะช่วยสมานแผลภายนอกแล้วก็สามารถที่จะรักษาภายในร่างกายคือคุณประโยชน์ก็คือเยอะมากอะค่ะเขาบอกว่าจะช่วยได้ยามนั้นนะคะ ก็เป็น จากตาที่เปิดดูให้เห็นนะคะแม่หมอปกติก็จะก็จะเตือน เตือนไปภัยพิบัติเตือนต่างๆที่ เฟซบุ๊ก นะคะนารีขี่ม้าขาวพยากรณ์กับ ยูทูป ในช่องของชุมชนนะนะคะก็ติดตามได้นะอ่ะทีนี้เรามาดูตามหน้าไพ่กันดีกว่าเนาะว่า วิธีการรีเซ็ตระบบของเขาอะเขารีเซ็ตกันยังไงเขารีเซ็ตจากเรื่องอะไร เราจะได้รู้ล่วงหน้าแล้วก็ตั้งตนตั้งตัวเองตั้งหลักได้ทันนะ ฟังไว้อ่าเพื่อความบันเทิงนะคะฟังไว้เพื่อความเพลิดเพลินฟังไว้เป็นนิทานก่อนนอนก็ได้นะคะ อ่าความเชื่อไม่เชื่อขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแต่ละบุคคลนะคะ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดีนะคะไม่เป็นไร ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะถือซะว่ามีคนมา อ่าเล่าเรื่อง เล่านิทานให้ฟังเพลินๆละกันนะ มาดูดีกว่า ทั่วโลกนี่อย่างที่แม่หมอบอกว่าองค์กร องค์กรใหญ่ๆที่เขาทำการรีเซ็ตระบบอยู่เนี่ยก็คือองค์กรอิลูมินาติถ้าคุณรู้จักนะถ้าคุณไม่รู้จักคุณก็ search search ใน Google ดูนะคะเป็นผู้ควบคุม เทคโนโลยีต่างๆในการที่จะ จัดระเบียบคนจัดระเบียบสังคมจัดระเบียบความเป็นอยู่จัดระเบียบวิถีชีวิตทั้งใหม่หมด ให้อยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่มเนี้ยกลุ่มกลุ่มเนี้ยกลุ่มชื่อว่าอิลูมินาติเนี่ยมาจาก เครือข่ายของหลายๆประเทศรวมกันนะ ส่วนใหญ่คนเหล่านี้เขาก็จะดึงเอาพวกดาราพวกนักร้องนักแสดงนักการเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังโด่งดังอ่ะเข้ากลุ่มนี้ทั้งหมดดังนั้นคุณจะเห็นว่า หลายๆคนที่มีชื่อเสียงอำนาจอ่ะ คือโคลนนิ่งนะคือโคลนนิ่งไม่ไม่ไม่ใช่คนจริงๆหรอก อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาใช้พวกนักร้องนักแสดงคนที่มีชื่อเสียงในการโน้มน้าวจูงใจพวกเนี้ยคนจะคลั่งอ่ะคนจะคลั่งแล้วก็คนจะโน้มน้าวได้ง่ายที่สุดชักจูงได้ง่ายที่สุดอันนี้ก็เป็นวิธีอย่างหนึ่งของเขานะคะ ไหนดูสิ อ่าสี่ถ้วยหนึ่งไม้เท้า เขาจะกล่อมเกลาความคิดของคนนะกล่อมเกลาความคิดของคน คือการชักจูงคนนะคะส่วนหนึ่งในการอ่ารีเซ็ตระบบของเขาเขาจะทำให้คนแบบ เหนื่อยยากในการทำมาหากิน เริ่มตั้งแต่สภาสถาบันครอบครัวมาเลยอ่ะ คุณจะทำงานเหนื่อยเหนื่อยอ่ะ คุณจะเหนื่อยกับการทำงานมากๆในขณะที่รายได้เนี่ย มันจะไม่พอที่จะจุนเจือครอบครัว พูดง่ายๆคือเขาจะทำให้คุณ ต้องอดตาย ต้องอดตายแล้วคุณต้องไปพึ่งสภาวะ การเงินของเขา คุณ เคยได้ยินเงินเกี่ยวกับ ยู บี ไอ ไหมคะอันนี้จะกึ่งกึ่งดูไพ่กึ่งเล่าให้คุณฟังนะ เงิน ยู บี ไอ ที่คนหลายๆคนบอกว่าเฮ้ย มันคือการรีเซ็ตระบบการเงินครั้งใหญ่ที่เขาจะมีเงินเดือนแจกทุกคนทุกคนเนี่ยไม่ต้องมีหนี้อีกแล้วเขาจะปลดหนี้ให้หมดเลยแล้วคุณจะได้เงินเดือนใช้ เอ่อของฟรีไม่มีบนโลกนี้หรือโลกไหนๆนะอันนี้จำไว้ การที่ถ้าเกิดเขาจะให้เงินคุณใช้ได้ฟรีๆ คุณจะต้องแลกกับการฝังชิป การฝังชิปนะคะหลายๆประเทศเริ่มมีการฝังชิปแล้ว จากดวงตาจากนิ้วฝ่ามือ ถ้าคุณลองไปดูข่าวหลายๆประเทศนะ นั่นน่ะคือการแลกนะคือการรีเซ็ตระบบของเขาในระดับหนึ่งคือรีเซ็ตจากเรื่องของสถาบันครอบครัวจากการเงินในการทำงานที่ครอบครัวเนี่ยทำงานเหนื่อยยากอ่ะเหนื่อยมากเหนื่อยจะรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามีคนให้เงินฉันใช้ฟรีๆเนี่ย ฉันโอเคอ่ะฉันยอมทุกอย่างอ่ะ ถูกป่ะแล้วเขาจะเหมือนกับ ล่อลวงโน้มน้าวคุณหรืออาจจะแกรมบังคับก็ได้นะ เหมือนกับให้คุณต้องตัดสินใจเลือกอ่ะ เลือกเอาว่า ระหว่างคุณจะเอาอิสรภาพหรือคุณจะเอาความ ความความสะดวกสบายในชีวิต ได้ความสะดวกสบายมีเงินใช้ แต่คุณจะต้องเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์ของเขาอะไม่มีสิทธิ์คิดอะไรไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเขาจะควบคุมคุณได้จากชิปที่ฝังเอาไว้พูดง่ายๆนะกดปุ่มสวิตช์คุณตายเมื่อไหร่ก็ได้ คุณจะทำธุรกรรมจะไปเดินเข้าห้องน้ำจะไปเดินป่าจะไปเดินเขาจะไปถอนเงินเบิกเงินกินเลี้ยงทำอะไร ทุกๆการกระทำทุกๆความคิดของคุณมันจะอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ อ่าที่เขาจะส่งคลื่นสัญญาณผ่านควบคุมความคิด อ่าควบคุมการกระทำพฤติกรรมของคุณทั้งหมดเนี่ย ผ่านทางชิปที่ฝังเอาไว้ ก็เหมือนกับคุณมีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งอ่ะ คุณเอาชิปไปฝังเขาอะหมาแมวคุณไปที่ไหนอ่ะ คุณเปิดจานดาวเปิดดาวเทียมปุ๊บคุณสามารถที่จะ รู้ได้เลยว่าหมาคุณไปอยู่ที่ไหนทำอะไร คุณก็จะไม่ได้ต่างจากหมาตัวนั้นโอเคปะแต่ถามว่าสิ่งที่คุณได้มาคุณอาจจะ ไม่ต้องเหนื่อยยากกับการทำมาหากินก็ได้ คือวันข้างหน้าคุณต้องตัดสินใจเลือกเอง แน่ๆเลยคือระบบการเงินการเงินนี่แหละค่ะจะเป็นตัวล่อจัวจูงใจของคนที่ดีที่สุดที่เขาจะรีเซ็ตตรงนี้ใหม่ เงินจะอยู่ในอากาศ เงินอยู่ในอากาศจับต้องไม่ได้ แต่ มันไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆเนี่ยคุณจะมีเงินดิจิตอลมาใช้ได้ แม่หมอบอกแล้วว่าเฮ้ยถ้าคุณมีเงินน่ะ ให้คุณซื้อทองคำเก็บเอาไว้ ไม่ว่าสกุลเงินวันข้างหน้าจะเป็นรูปดิจิตอลจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะมูลค่าของเงินตัวนั้นอ่ะคุณจะต้องเอาทองคำไปแลก ไม่ได้ฟรีๆนะ <laughs> ไม่ได้ฟรีๆแล้วอ่ะถ้าเกิดแม่หมอและการฝังชิปของเขาเนี่ย ถ้าเราไม่ฝังอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น คือเขาเอาเอาเรื่องของพื้นฐานชีวิตของคุณอ่ะการทำงานและเรื่องการเงินมาเป็นตัวล่อเนาะ เออถ้าคุณไม่ฝังชิปแน่นอนคุณซื้อของไม่ได้ ไปตลาดซื้อของไม่ได้โอนเงินธุรกรรมไม่ได้ซื้อหยูกซื้อยาไม่ได้เห็นปะเขาบังคับคุณ <laughs> คุณต้องเลือกเอาค่ะเลือกเอา แล้วมันก็จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มนะ ที่เขาจะไม่เอาตรงเนี้ยแล้วเขาเลือกที่จะไปใช้ชีวิตแบบ เหมือนคนสมัยแต่ก่อนอะอยู่ตามป่าตามเขาพึ่งพาธรรมชาติอยู่อย่างธรรมชาติ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ปลูกสมุนไพรป่วยใช่ไหม ปลูกสมุนไพรกินเองเลยอยู่ยาสมุนไพรไทยเนี่ยมันใช่ใช้ได้หมด อ่า เพื่อนบ้านแบ่งปันกันเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชปลูกผลไม้แบ่งปันกันกินใช้ฟืนใช้ไฟก่อเตาอะไรเองได้ โดยที่ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อเตาแก๊ส เขาเรียกว่าวิถีชีวิตกลับมาเหมือนเหมือนคนป่าสมัยแต่ก่อนคุณคิดถึงว่าถ้าคุณไม่มีเทคโนโลยีในมือถ้าคุณไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรเลยคุณจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง มันเหมือนเหมือนกับคล้ายกับว่าถ้าคุณถ้ามันเกิดสงครามขึ้นอ่ะมันไม่มีของซื้อขายแล้วอ่ะคุณจะอยู่ได้ยังไงลักษณะเดียวกันแต่เขาจะเอาการเงินมาเป็นตัว reset reset วิถีชีวิตของคุณให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ เพราะมันไม่มีเงินรูปกระดาษที่คุณจับให้คุณต้องอ่ะ เงินทั้งหมดมันอยู่ในอากาศ โอนย้ายกันไปทางในอากาศ แต่คุณจะใช้มันได้ผ่านทางชิปที่เขาฝังเอาไว้ แค่นั้นเอง เนอะเหมือนมันจะดีนะคะ แต่มันเหมือนกับมันเป็นยุคอย่างที่แม่หมอว่ามันเป็นยุคซาตานอะซาตาน ถ้าคุณได้ฟังคลิปที่เกี่ยวกับการคัดคนอะการคัดคนของเบื้องบนเบื้องล่างอะเขาคัดจาก ศีลในคน เขาจะเริ่มคัดกลุ่มคนที่มีกิเลสเหมือนกันอะไปอยู่เซตเดียวกัน กลุ่มคนที่มีศีลอะมาจากเซตเดียวกัน ใครที่มีศีลเขาก็ดึงดูดคนศีลเท่ากันมาไว้กลุ่มเดียวกัน นี่คือการจัดกลุ่มของเขา เบื้องบนเบื้องล่างก็ reset คนแบบนี้เหมือนกัน เวลาภัยพิบัติหรืออะไรมาเนี่ยไอ้กลุ่มเซตที่มันไม่มีศีลแล้วเขา เกาะกลุ่มเกาะกลุ่มต่ำกว่าห้าสิบไปเนี่ยอันนั้นโดนกวาดหมด ประชาชนวันข้างหน้ามันเหลือไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ดังนั้นอย่างน้อยคุณก็ควรที่จะมีศีลเอาไว้นะแล้วคุณจะได้อยู่รอดตรงนั้น หนึ่งนะระบบการเงินแน่นอนเลยค่ะมันทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปแน่นอน สิบถ้วย Knight of Swords มีแต่เหรียญเหรียญเหรียญเนาะมีแต่สภาวะเหรียญเขาเอาเขาเอาเรื่องของเงินมาจูงใจคุณสองลำดับถัดไปคือเรื่องของภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติบางอย่างนะมันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะมันเกิดจากเทคโนโลยีในการควบคุมอะคุณรู้จัก ฮาร์ปไหมคะ ฮาร์ปไม่รู้จักใช่ไหม ไป Google ค่ะ มี search เยอะ ฮาร์ปเอาง่ายๆอ่ะแค่คุณเห็นทุกวันเนี้ยถ้าคุณมองท้องฟ้าไปนะทุกๆวันบนท้องฟ้าถ้าคุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับความเป็นจริงให้คุณดูท้องฟ้าค่ะท้องฟ้าเนี่ยคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่เป็นความจริงบอกคุณ ถ้าคุณเห็นเมฆขาวๆอ่ะ ที่มันเป็นลำแสงพุ่งออกมาน่ะ เทคโนโลยีฮาร์ปนะคะเขาพ่นควันพ่นสารพิษที่เป็นวัคซีนอ่ะ ให้คุณสูดดมอะค่ะ ก่อนหน้านั้นต้อนต้อนคนเนาะใช้ความกลัวของคนน่ะเอาเชื้ออาวุธชีวภาพที่แม่หมอเตือนว่าอย่าไปฉีดวัคซีนนะอย่าไปฉีดมันเป็นอาวุธชีวภาพหลายๆคนก็บอกงมงายไร้สาระคิดมากแม่หมอก็บอกเขาจะเอาคนมาเป็นสัตว์ทดลองนะทดลองอาวุธชีวภาพตัวเนี้ยแล้วมันจะทำให้คนเป็นซอมบี้อ่ะก็ด่าแม่หมออีกไร้สาระ ไอ้คนที่ด่าแม่หมอนี่หายเข้ากินไม่หมดแล้วค่ะเพราะตอนนี้เขาเริ่มมาแฉกันแล้วว่ามันใช่ กินรางจืดนะคะทีนี้ ตอนเนี้ยเขาเริ่มต้อนคนไม่สำเร็จสำเร็จแล้วคือคนเริ่มตื่นตัวตื่นรู้ ก่อนหน้านั้นอ่ะแค่มีคนมาเปิดเผยอ่ะก็โดนบล็อกเฟซ โดนบล็อก ยูทูบ โดนบล็อกทุกอย่างแม้แต่แม่หมอยังไม่กล้าที่จะขึ้นตรงๆเลยว่ามันจะโดนปิดกั้นไง แต่ตอนนี้มันได้เต็มที่แล้วใช่ปะแต่แม้แต่ ยูทูบ เองก็ยังพูดตรงๆไม่ได้นะมันก็ปิด ยูทูบ ปิดคลิปนี้ของแม่หมอเช่นเดียวกันนะ อืมดังนั้น ในเมื่อคนเริ่มตื่นรู้ในเรื่องของการฉีดวัคซีนเพราะเขาจะ reset คนเหมือนกันไงกำจัดคนออกอ่ะ เอาคนมาทดลองเป็นหุ่นยนต์อ่ะมนุษย์กึ่งหุ่นยนต์นะคะ เออทีนี้ พอคนเริ่มตื่นรู้มาคือคนบางส่วนส่วนใหญ่นะอีกส่วนหนึ่งกลุ่มหนึ่งเขาเริ่มที่จะไม่ฉีดวัคซีนแล้วไงต่อให้ อ่าอีกปีนึงหรือปีครึ่งเชื้อโรคตัวใหม่มาแรงแรงที่สุดด้วย คนส่วนใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่หมอเชื่อว่าเขาจะไม่ฉีดวัคซีนเพราะรู้แล้วว่ายิ่งฉีดร่างกายยิ่งอ่อนแอเพราะภูมิคุ้มกันของร่างกายนะมันโดนทำลายไปกับวัคซีนตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว เพราะธรรมชาติอ่ะภูมิคุ้มกันร่างกายมนุษย์คือสุดยอดที่สุดแล้ว แต่คุณว่าวัคซีนไปทำลายตรงนั้นเรียบร้อยแล้วไงเหมือนกับคุณมีเกราะที่แข็งแรงปกป้องคุณอยู่แล้วคุณเอาวัคซีนตัวนั้นไปทำลายเกราะในในนั้นในร่างกายของคุณเองไปเรียบร้อยแล้ว แต่บางบางกลุ่มอ่ะเขารีบล้างวัคซีนรีบกินลังจืดรีบกินใบกะเพราต้มอย่างที่แม่หมอเตือนแล้วมันทัน ทันมันก็คือลดลดสารพิษในร่างกายไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้หมดหรอกค่ะเหลือสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็คือยังปลอดภัยแล้วไง ทีนี้พอเขารู้ว่าคนตื่นรู้วิธีการ reset ของเขาอะ พ่นค่ะพ่นทางอากาศให้คนสูดดมไปสังเกตนะเขาจะพ่นเยอะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนและปีนี้ฝนมันจะยิ่งยาวไปถึง ไปถึงปีหน้าเลยที่แม่หมอ เตือนในเฟซอะค่ะว่านิมิตแม่หมอเห็นนั้นน้ำมันมาเยอะมากเลยนะ บางคนถามว่ามาภาคไหนคะมันมาทั่วสารทิศอะไม่รู้ภาคไหนหรอกมันอาจจะมาจากเหนือลงไปทางกทมก็ได้ ทางใต้ตอนนี้ก็โดนแล้วเต็มๆเออทีนี้เนี่ย เวลาที่คุณสูดดมเข้าไปอะตัวนั้นแหละค่ะคือเชื้อวัคซีน มันเข้าร่างกายเต็มๆแล้วเวลาที่ฝนตกอ่ะมันเจือเจือปนไปกับพวกอาหารพวกน้ำพวกเครื่องดื่ม ทุกๆอย่างมันจะเป็นสารพิษข้างในหมดแล้วที่แม่หมอเตือนไปว่าเฮ้ยนิมิตแม่หมอเห็นการ reset ของคนเนี่ย เขาเขาฉีดเชื้อเชื้อไอ้ซอมบี้เนี่ยเอาไว้ที่อาหารอะแฮมเบอร์เกอร์ ไก่อะเนื้อไก่แล้วคนในเมืองกินอะพอกินเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นซอมบี้เลยอะกับคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยมันทำให้สมองยังทำงานอยู่ในขณะที่ร่างกายมันโดนเชื้อทำลายไปแล้วอะมันก็คือซอมบี้ที่แพร่เชื้อได้ คล้ายๆกับคนเป็นเอดส์ระยะที่สี่แต่เดินได้อะคุณ เดินแพร่เชื้อได้แล้วก็เป็นซอมบี้ที่ไล่กัดคนได้ ดังนั้นไอ้พวกคนใหญ่คนโตไอ้พวกกลุ่มองค์กรต่างๆเขาสร้างฐานทัพใต้ดินเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการซอมบี้และการนิวเคลียร์เอ่อมีแต่ประชาชนรากหญ้าอย่างเราเรานี่แหละค่ะที่ยังบางคนยังไม่ตื่นรู้ไม่เชื่อเอ่อพอแม่หมอบอกว่าแชร์ต่อนะไปบอกเพื่อนต่อบางคนบอกต่อก็โดนเพื่อนด่าคุณว่างมงายและสาระอีกอันนั้นก็ตามบุญตามกรรมแต่ละคนนะภัยธรรมชาตินะคะที่จะมีมาส่วนหนึ่งมันมาจากเทคโนโลยีที่กำหนดให้เกิด ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณจะสังเกตท้องฟ้าว่าตรงนั้นมันจะมี มีไฟไหม้ไหมมีแผ่นดินไหวไหมมีอะไรไหมคุณก็สังเกตเมฆบนท้องฟ้านะคะนั่นแหละสัญญาณเตือนที่ดีที่สุดภัยธรรมชาติจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ reset ระบบนะ การ reset นี่เกิดขึ้นแบบฉับพลันและรวดเร็วมันจะเป็นลักษณะไปกลุ่มก้อนใหญ่รวมถึงนิวเคลียร์ที่จะเกิดขึ้น แม่หมอบอกไปแล้วว่าแม่หมอเห็นนิมิตว่านิวเคลียร์มันลงสองลูกเต็มๆแต่มันไม่ได้ลงเมืองไทยนะมันเป็นลงเกาะไหนก็ไม่รู้อะ เห็นอยู่เกาะหนึ่งอะที่มันโดนอะตุ้มทีเดียวอะค่ะสารกัมมันตรังสีที่มันแผ่ไปมันไปตามลมไง <laughs> เนอะ แต่อันนั้นน่ะคือสงครามโลก ซึ่งสงครามโลกอาจจะ หกถึงเจ็ด ปีนับจากนี้ แล้วภัยธรรมชาติใหญ่มันก็จะมาชะล้าง มันก็จะมาฝนตกมาล้างสารพิษทั้งหมด คนมันก็จะเริ่มต้น เหมือนก็ก็เหมือนย้อนยุคกลับไปยุค <laughs> ไดโนเสาร์เหรอ ยุคคนหินอะมนุษย์หินอย่างนั้นนะคะ เราจะย้อนกลับไปในยุคที่มันยังไม่มีเทคโนโลยีแบบนั้น อยู่กินกับธรรมชาติที่เป็นนะคะ พูดง่ายๆ นี่คือการ reset นะ เขาจะล้างคนหนึ่ง reset จากซอมบี้สอง reset จากระบบการเงิน เอ่อทำให้คุณต้องพึ่งพาเงินเขาอะอยากได้เงินฟรี อยู่สุขสบาย แต่นั่นแหละคุณจะตายก่อน เออ แต่ถ้าคุณคิดว่าช่างมันเถอะยังไงฉันก็อดตายก็สู้ไปเป็นหุ่นยนต์เป็นทาสเข้าไปดีกว่า อันนั้นเลือกได้นะคะ อย่างที่บอกว่า สี่ถ้วยคุณเลือกได้ค่ะ คุณเลือกเองเลย ที่สุดแล้วคุณเป็นผู้ตัดสินใจเลือก ถึงแม้คุณจะมีข้อมูลแน่นแน่นจากแม่หมอหรือจากคำเตือนของคนอื่นๆแล้วแต่ที่สุดแล้วคุณต้องเป็นผู้ตัดสินใจเลือกเองนะคะ ว่าคุณจะเลือกเลือกเอาอะไร อ่าภัยธรรมชาติหนึ่งสงครามหนึ่งนิวเคลียร์หนึ่ง ระบบการเงินหนึ่งแล้วก็การฝังชิปนะคะ การฝังชิปให้คน ให้คนแบบว่า ล้างล้างโลกนั่นแหละค่ะพูดง่ายๆอ่า หกเหรียญ The High Priestess เจ็ดถ้วย <laughs> ระบบการเงินนะอย่างที่บอกค่ะ มันจะเข้าไปสู่โลกของพวกเหรียญพวกบิตคอยพวกอะไรต่างๆที่เป็นเหมือนลักษณะในทางอากาศเหมือนทางอากาศเนาะ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาให้คุณน่ะมันดูเหมือนกับความฝันที่สวยหรูแต่มันแฝงไปด้วย แฝงไปด้วยภัยพิษที่มันน่ากลัวอยู่ข้างในดังนั้น ถ้าองค์กรเสนออันนี้มาอันนั้นเสนออันนี้มาไอเนี้ยมันดีอย่างนั้นอันนั้นมันช่วยคุณอย่างนี้ คุณต้องศึกษาข้อมูลให้ให้เบื้องลึกอีกฝั่งนึงอ่ะคือเหรียญมีสองด้านอ่ะคุณอย่าฟังเพียงด้านเดียวอ่ะลองไปหาข้อมูลอีกด้านหนึ่งก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะไม่ว่าวันข้างหน้าในองค์กรของคุณหรือจะมีใครก็ตามมาเสนออะไรให้กับคุณนะคะอย่าเพิ่งรีบเขาเรียกว่าแห่อินเทรนไปกับเขาอะ โอ้โหเขามีการฝังชิปได้เงินใช้ฟรีแห่ รีบไปเอาเหมือนกับไอ้วัคซีนนี่แหละโอ้รีบจองคิวไปฉีดเห็นไหมสิ่งที่คุณได้มาคืออะไรอะ สารพิษเข้าตัวคุณเต็มๆเหมือนกันนะวันข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ เอ ไอ เทคโนโลยี เอ ไอ ที่เขาพัฒนาขึ้นแม่หมอเตือนไปในเฟซตั้งนานแล้วว่าแม่หมอนิมิตเห็นวันข้างหน้ามามีสงครามหุ่นยนต์กับมนุษย์ เอ ไอ ที่เขาพัฒนาตอนเนี้ย มัน แม้แต่อีลอน มัสก์เขาก็ยังเตือนเลยนะว่า เอ ไอ มันเป็นพิษมันเป็นภัยต่อสังคมณเวลานี้ เอ ไอ สามารถที่จะโกหกได้แล้วนะ เออการพัฒนาของเขา เอ ไอ หุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะโกหกเป็นแล้ว เฮ้ยแสดงว่ามันมันมันสามารถพัฒนาระบบของมันเองได้มันเรียนรู้เองได้ซึ่งมันคือความน่ากลัวถ้าคุณดูเรื่องไอโรบอทอะเหมือนหุ่นยนต์อย่างเงี้ยที่มันจะรู้แหกกฎของมันเองได้อะ เออ วันข้างหน้าเนี่ย หุ่นยนต์หุ่นยนต์มันจะมาแทนที่คนมันก็คือการลักษณะ reset ระบบครั้งหนึ่งถ้าคุณไม่คิดจะ เปลี่ยนรูปแบบชีวิตการทำงานของคุณให้ใช้เทคโนโลยีเป็น เทคโนโลยีเป็นนะณวันนี้เรายังไม่ถึงวันข้างหน้าว่าพอสงครามโลกเกิดมันไม่มีเทคโนโลยีอะไรแล้วอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ก่อนถึงสงครามอ่ะ คุณจะอยู่ยังไงให้รอด ถ้า เอ ไอ มันมาแทนที่คนแล้วคนตกงานไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่า คุณค้าขายอ่ะมันไม่ดีขึ้นเรื่อยๆคุณต้องหันเข้าสู่โลกโซเชียลอะค่ะ ตอนนี้ TikTok ยูทูป Facebook มันเป็นแหล่งหาเงินแหล่งหาเงินที่คุณจะอยู่ตรงไหนก็หาเงินได้แค่เอาความสามารถส่วนตัวของคุณเข้าสู่โลกโซเชียลให้ได้หาจุดของตัวเองให้เจอแค่นั้นการปรับตัวแค่นั้นคุณก็จะสามารถอยู่ได้ นะแล้วก็อ่าไอ้พวกเทคโนโลยีต่างๆพวกเนี้ย คลื่นคลื่น ห้าจี คลื่น หกจี เนี่ยพวกมือถือทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่แบบเฮ้ยมันสร้างคุณประโยชน์ให้กับเรานะความสะดวกสบายนะ แต่ไอ้คลื่นต่างๆเนี่ยมัน มัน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 เป็นตัวสัญญาณเชื่อมกับพวกสารวัคซีนหรือว่าชิปที่ผูกกับคุณเอาไว้นะคะ ตัวนี้แหละเขาเรียกว่าสารกราฟินใช่ปะอืมวันข้างหน้านะมนุษย์ต้องซื้อออกซิเจนใช้นะจะบอกให้ เพราะว่าอากาศทุกอย่างมันจะเป็นพิษหมด คุณเคยเชื่อไหมในอดีตว่าวันหนึ่งคุณต้องซื้อน้ำดื่ม อืมไม่เคยเชื่อเนาะในเมื่อธรรมชาติน้ำมันมีเยอะแยะน้ำก็ออกจะสะอาดถ้าเราย้อนอดีตไปมันจะบ้าเหรอถ้าคนเราถ้าเราไปถามคนยุคสมัยก่อนจะบ้าเหรอวันข้างหน้าคนจะซื้อน้ำดื่มทุกวันนี้เราซื้อน้ำดื่มจะเป็นเรื่องปกติถูกป่ะแล้วถ้าแม่หมอบอกวันข้างหน้าคนจะซื้ออากาศหายใจล่ะ วันนี้คุณอาจจะบอกเฮ้ยจะบ้าเหรออากาศมันก็ท้องฟ้าทั่วไปแล้วถ้าอากาศมันเป็นพิษทั้งหมดล่ะ คุณก็ต้องซื้อออกซิเจนถูกป่ะและที่สำคัญถ้ามันอากาศข้างนอกเป็นพิษหมดคุณก็ต้องอยู่ใต้ดิน นะการ reset ของเขามันคือการ reset แบบไม่ได้เจาะจงกลุ่มเลยนะเขาไม่มาสนใจหรอกว่าเอ้ย คุณเป็น ด็อกเตอร์คุณจบด็อกเตอร์สิบใบคุณละเว้นจากกลุ่มนี้ได้เออคุณ คุณเป็นหม่อมราชวงศ์คุณละเว้นจากส่วนนี้ได้คุณเป็นเจ้าชายคุณเป็น king คุณละเว้นได้เขาไม่ได้สนใจตรงนั้นนะมันโดนกันทั่วถึงทุกคน โดนกันทั่วถึงทุกคนดังนั้นถ้าวันนี้คุณรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาจะ reset คุณอ่ะมันคือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมันคือสิ่งที่ชีวิตประจำวันของคุณที่ใช้เลยที่คุณต้องอยู่ต้องกินต้องใช้ปัจจัยสี่ทั้งหลายแหละเนี่ยทีนี้คุณจะ คุณจะสร้างตัวคุณเองคุณจะเตรียมตัวคุณเองยังไงอะ รับมือตัวเองยังไงให้อยู่ได้ในวันนั้นซึ่งมันน่ะแต่ละอย่างมันเกิดเร็วๆนี้แหละมันไม่ได้เกิดไปไกลแบบยี่สิบสามสิบปีข้างหน้าหรอกค่ะ ไม่บอกว่าเต็มที่ก็ไม่เกินสิบปีจากนี้หรอก อือฮึนะแต่ทีนี้เนี่ยเรามาลุ้นลุ้นรัฐบาลก่อนดีกว่าที่แม่หมอเคยขึ้นเฟซตั้งแต่ลุงตู่ยังยังเป็นรัฐนายกรัฐมนตรีอยู่เนี่ยแม่หมอบอกว่า ลุงตู่เขามีวาระเป็นนายกอยู่อีกสองปี ตอนนี้มันมันจะส่งสองปีหรือยังเศรษฐาขึ้นมาเนี่ยจะสองปียังแม่หมอไม่ได้สนใจนะแต่คือ ในสิ่งที่แม่หมอเห็นอะ เขายังจะดำรงอยู่อีกสองปีแล้วสองปีนั้นต่อจากนั้นคืออะไรมันคือสงครามกลางเมืองมันคือน้ำท่วมใหญ่มันคือสึนามิที่จะเกิดในไทยรอบแรกก่อนมันคือเขื่อนที่จะแตกในไทย มันคือการล้างบางประชาชนรอบแรก ก่อนที่นารีขี่ม้าขาวจะปรากฏตัว แล้วหลังจากนั้นค่อยไปสงครามโลกเนอะ แต่ ก่อนหน้านั้นอะเอาเชื้อโรคที่มันกำลังจะระบาดก่อน ไม่แน่ใจว่ากลางปีหน้าหรือเปล่านะ น่าจะต้นปีหรือกลางปีหน้าเชื้ออาจจะมาแรงแต่ตอนนี้มันก็เริ่มแรงแล้วเนอะถ้าคุณสังเกตดีๆนะใส่แมสนะคะ พยายามใส่แมสหาผ้าอะไรมาปิดเอาไว้จะป้องกันตัวเองได้ดีกว่านะคะเพราะเชื้อมันจะหลบภูมิคุ้มกันและได้และที่สำคัญแม่หมอก็เคย ขึ้นนิมิตในเฟซอีกว่าเฮ้ยตัวตัวตัววัคซีนอ่ะที่เขาฉีดเข้าไปอ่ะมันจะไปฝังตัวอยู่ในมดลูกอ่ะในร่างกายของคนอ่ะแล้วมันจะสามารถสร้างพันธุกรรมของตัวมันเองได้ขึ้นมานะคะ อันนั้นคือสิ่งที่แม่หมอเห็นตั้งแต่ตอนที่โควิดมันเกิดใหม่ๆเนาะถ้าใครติดตาม เฟซบุ๊ก แม่หมอมาตลอดอ่ะ ซึ่งตอนนี้มันมีแล้วมันเกิดขึ้นแล้วนะคะว่ามันสร้างพันธุกรรมตัวมันเองได้ในร่างกายของมนุษย์ที่แม่หมอแชร์เฟซไปล่าสุดเมื่อไม่กี่วันเนี่ยคุณลองไปดูนะคะเนี่ยคือวิธีการล้าง การรีเซ็ต แล้วมันมีส่งผลกับชีวิตของคุณต่อครอบครัวต่อความเป็นอยู่ต่อการเงินของคุณทุกอย่างอยู่แล้วล่ะค่ะคุณจะต้องศึกษาข้อมูลให้เยอะๆก่อนที่จะรับสิ่งใดเข้าไปจะเป็นองค์กรของรัฐของอะไรเนี่ยที่ประกาศมาให้คุณใช้นะคิดให้มันรอบคอบก่อนนะชีวิตของคุณมีชีวิตเดียวนะคะมันไม่สามารถมีเก้าชีวิตที่จะมาทดแทนได้เนอะ จะรับอะไรเข้าร่างกายเนี่ย คิดให้มันดีๆก่อนนะคะเพราะมันรับเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้ โอเคเนอะ อ่ะก็ถือว่าเป็นความรู้มาแบ่งปันกันเนอะ พยายามใช้ชื่อหัวข้อที่แบบว่าจะไม่โดน ยูทูบ เนี่ยปิดปิด ปิดคลิปของแม่หมอไปน่ะโอเคนะคะก็เป็นความรู้เป็นนิทานก่อนนอนเนาะอันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ เอ่อ เดือนกรกฎานะต้นเดือนกรกฎาแล้วอืมก็คงอีกอีกไม่นานเนี่ยการเมืองก็จะเริ่มร้อนแรงแล้วก็น้ำน้ำมาเตือนอีกเรื่องหนึ่งน้ำนะคะปีนี้น้ำเยอะจริงๆนะไปจนถึงต้นปีหน้านะคะให้ระมัดระวังน้ำเพราะว่าเตือนไป เฟซบุ๊ก มันไม่ได้ คือแฟนคลับแม่หมอไม่ได้มีเป็นแสนเป็นล้านเหมือนคนอื่นเขาอะต้องอาศัยพวกคุณอะแชร์แล้วบอกต่อกันก็จะเป็นบุญของพวกคุณนะเขาเรียกว่าแชร์ธรรมทานกันนะคะร่วมบุญกันเนอะ อย่างน้อยก็เตือนคนได้เยอะช่วยชีวิตหนึ่งคนคุณก็ได้บุญเยอะมากแล้วนะคะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ